สวัสดีครับ มื้อนี้กะนะครับผม มาชมคลิปที่ 2 กันต่อเลยนะครับผม หลังจากนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งป่าไผ่แล้วนะครับ มาเบิ่งโซนนี้กันต่อนะครับผม นี่ ตอนนี้เฮาก็ปล่อยน้ำลงนะครับ สระลูกนี้พี่น้อง นะครับ สวยเลยนะครับ ลองปล่อยน้ำลงนี่นะครับ เดี๋ยวไปพาย่างพาพี่น้อง งามๆ พี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำทางนั้นก่อนพี่น้อง นี่ ธรรมชาติล้วนๆ นะครับผม เบิ่งเอาโลด คือหลายๆ คนว่าคือบ่ย่างถ่ายให้เบิดสวน มันสิเบิดจั่งใดพี่น้อง <laughs> สวนผมมันน้อยๆ นะครับ มันก็ต้องถ่ายทีละนะครับ ทีละแผล ทีละแผล พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่ามันสวนใหญ่นะครับ อันคนว่าคือบ่ถ่ายเบิดสวน มันเบิดบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> มันใหญ่นะครับ เบิ่งทีละมุมเอานะครับผม ถ้าเบิดสวนนี่ย่างจนลิ้นห้อยแล้วครับผม นี่เป็นหนองธรรมชาตินะครับ นี่คือ ไอ้นี่ก็คือนะครับ บ่อบาดาลนะครับเด้อ ใส่โซลาร์เซลล์นะครับผม โซลาร์เซลล์สูบขึ้นนะครับ บาดาลมีอยู่สามบ่อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับสวนเฮา นี่เป็นไฮ่นานะครับผม เป็นต้นไม้เบิดพี่น้อง อันนี้ก็เดี๋ยวรอฝนลงผมยังสิปลูกผักนะครับผม ปลูก อันนี้ก็สิปลูกบักถั่วแหละพี่น้องเด้อ จักสามร่องนะครับ ผมก็ปลูกทุกปีแหละครับโซนนี้ แล้วก็สิ ต้นใด ต้นไม้มันว่างหม่องใดผมก็สิได้นะครับ เอามาแซมนะครับ มีแต่ต้นไม้เบิดนะครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ตัวนี้ รอแต่ฝนนะครับ ผมจะได้ไถหุดแล้วก็ปลูก นี่ก็เป็นบ่อบาดาลนะครับ บ่อบาดาล แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาครับ น้ำก็แห้งไวพี่น้อง แป๊บเดียวแห้งเอา แห้งเอาพี่น้อง นี่ ผักคันจอง อันนี้ก็สิเป็นนานะครับผม นาแล้วก็ต้นล้อมเลยนะครับผม เป็นต้นไม้ขึ้นคลองใส่ไก่รอบเบิดนะครับผม แล้วก็นี่ก็นี่แหละที่เอามาแซมพวกหมู่นี้นะครับ นี่ หมู่มันตายมีก็มีนะครับ ยางนา นี่ ปลูกยางนา นี่แหละ เอามาแซมใหม่เบิด มันติดประมาณจัก 10 กว่าต้นนะครับ ผมก็ต้องเอามาปลูกแซมอ้อมไปพู้นอีกนะครับ หมู่เหลือก็เหลือนะครับ มันหลายนะครับ นี่ก็ผัก ปล่อยน้ำลงให้มันนะครับ งามนะครับผม แล้วมันหล่นหน่วยให้มันจะได้เป็นไฮ่ผักกันจองเลยนะครับ นี่ปล่อยน้ำลงอีกนะครับเนาะ แป๊บเดียวแม่แห้งเร็วๆ พี่น้อง เดี๋ยวปล่อยน้ำลงอีกทีหนึ่งหน่อยก่อน กล้วยเนี่ยบ่ต้องคุยกันนะครับผม กล้วยนี่อ้อมสวนเล่นแค่นนะครับ กล้วยมีทุกจุดนะครับผม สำหรับนาสวนเกษตรเฮานะครับ เฉพาะกล้วยนี่ก็คือมีทุกจุดเลยครับผม สำหรับกล้วยเฮาเป็นพันๆ ต้นนะครับ อย่าว่าแต่พันต้นนะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด แต่ต้น แต่กอเดียวมันก็ห้าต้นแล้วนะ <laughs> เบิ่งเอาโลดนะครับ มีอยู่ทุกหม่องครับกล้วยเฮา <coughs> เดี๋ยวปล่อยน้ำลงคลองใส่ไก่หลายๆก่อนนะครับ เนี่ย นี่ก็รถสามารถแล่นผ่านได้นะครับ เนี่ย เห็นบ่ แล้วก็จะมีต้นไม้นะครับ ผมจะปลูกล้อมเบิดเลยนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ปลูกแซมด้วยต้นไม้นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวมาปลูกแซมอีกนะครับ ทั้งสองฝั่ง นี่ ต้นมะฮอกกานีมันบ่ค่อยร่มรื่น สู้ต้นอื่นบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้นพวกต้นพะยูงยางนามันสิร่มรื่นมากกว่านะครับ นี่ก็เป็นพวกตะเคียนนะครับผม ผมปลูก แล้วก็จะมาแซมอีกนะครับ อันใดมันแหว่งมันว่าง ผมก็จะมาไล่ปลูกเบิดทั่วสวนเลยนะครับ บ่ว่าแต่จุดใดจุดหนึ่งครับ ผมสิปลูกเบิดเลยนะครับ หม่องใดมันแหว่งนะครับ ก็สิเป็นคลองใส่ไก่พี่น้องเด้อ เข้าข้างในอีกนะครับ ข้างในก็สิปลูกอีกนะครับ ส่วนมากควายมันหานนะครับ งัวมันหานนะครับ นะครับ มันต้องเป็นหลายๆคลิปพี่น้องเด้อ มันบ่ทันได้แล้วนะครับ เพราะว่าโซนทางนั้นก็สิต้องได้ปลูกต้นไม้ลงอีกหลายร้อยต้นนะครับ ไผ่กิมซุงยางเสยพี่น้อง พอได้เป็นฮ่มพอดีตัวซื่อนี่ น้ำก็ไหลอยู่จั่งซี้แหละครับ เบิดมื้อนะครับ แต่ว่าบ่อหนึ่งนั่นปลูก เปิดใส่บักถั่ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งบักถั่วอีกนะครับ บ่แน่อาจสิเป็นมื้อแลงนะครับเด้อ สิพาไปอัปเดตเบิ่งบักถั่วมันกำลังออกดอกนะครับ บักงามเลยล่ะ บ่แน่อาจสิเป็นมื้อแลงนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งบักถั่ว พาพี่น้องเฮาเบิ่งบักถั่วนะครับ บักถั่วโคตรดกพี่น้อง มันมีหลายมุมหลายโซนพี่น้องเด้อ <coughs> น้ำแห้ง ปื๊ด หมู่ปลาลูกคอกพี่น้องเบิ่ง ปลาค่อมันออกลูกนะ ปลาหลายอยู่นะครับเด้อนี่บ่อนี่ ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวจะเอาแม่ปลาตะเพียนมาลงก่อน ให้มันออกลูกฝั่งทางนั้นก่อนพี่น้อง เข้าป่าดงดิบ บักสีดาพี่น้องเด้อ เป็นบักสีดานะครับ ส่วนนี้ พี่น้อง ปลูกพอได้ไปแต่กินนะครับผม เพราะมันมีทุกอย่างนะครับ มันก็ออกสิ เฮาบ่ได้ห่อนะครับเด้อ ผู้ใดอยาก ผู้นั้นผู้นี้เขาก็มาเด็ดกินนะครับนี่ ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็มาเด็ดกินนะครับ สำหรับบักสีดาเฮา มีหลายนะครับ งามแหน่ขี้ร้ายแหน่นะครับ ปนกันไป <coughs> กำลังออกเรื่อยๆ นี่ที่จริง ช่วงนั้นบักขี้เหล็กมันบ่งาม ผมก็ เอ้ย สีดาบ่งาม ผมก็เอาขี้เหล็กมาปลูกแทนนะครับ เห็นบ่ ก็สิมีขี้เหล็กกลางร่องอีกนะครับ ปลูกแทนบักสีดานะครับผม ตัวนี้ ร่มรื่นนะครับเด้อย่างชมได้สบายเลยครับ กล้วยก็หลายนะครับผม กล้วย พุ้น กล้วย บักม่วงก็ออกดอกอีกแล้วนะครับ เข้าป่าระวังตะมิ่มนะครับเด้อ ถ้าเข้ามาในป่าจั่งซี้ ต้องระมัดระวังจักหน่อยนะครับ ต้นแดงวะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้น้ำ แม่นขี้เหล็ก สิได้มาเก็บขี้เหล็กเด้อพี่น้อง ขี้เหล็กบ่ได้น้อยกะตาเอ็ดนะ มาเก็บขี้เหล็กแล้วสิได้แต่งต้นเขานะครับ บ่ให้เขาใหญ่ได้นะครับ ขี้เหล็กอะ นี่ละ เดี๋ยวมื้อนี้ละ เบิ่งทรง เพราะว่าเพิ่นสิมาสูบปลาอยู่ครับ สิได้มีเวลาเก็บขี้เหล็กนะครับผม เพื่อเบิ่ง มันแตกนะ พี่น้อง งามอีหลีนะครับ คันว่าม่วงกับพอม่วง มดแดงกับพอมดแดง เจ้า คักโพด ขี้เหล็กก็ได้ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยนะครับ เก็บ เก็บแท้พี่น้อง มันออกคักออกแน่ แล้วก็สิได้แต่งนะครับเด้อ เฮาเก็บแล้วเฮาต้องแต่งตัดนะครับผม ตัดออก ตัดให้มันป่งใหม่นะครับ มันหลาย เป็นกระต่ายอีกแล้วนะครับ โอ้ บ่ได้มาเบิ่ง เพียพี่น้อง หลายต้นเติบนะครับ ขี้เหล็ก แซมด้วยบักสีดานำนะครับ เพีย ขี้เหล็กมันบ่น้อยเด้อพี่น้อง อันนี้คือมันมีอยู่สองร่องติดกันนะพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งแต่ละร่องนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอยากเห็นบริเวณสวนนะครับ หลายๆหม่องนะครับ นี่ก็ต้องเอามาลงอีกนะครับ พวกขี้เหล็กมันว่าง ต้นไม้นะครับ ต้นไม้มีเบิดเลยนะครับ ฟังทางนั้นไป เดี๋ยวมันต้องได้ย่างเบิ่ง มีทุกเบิดครับ พวกยางนาต้นนี้จั่งซี้นะครับ มันมีเบิดเลยนะครับผม ต้นนี้ เบิดเลยนะครับ พี่น้อง ขี้เหล็กเฮา แล้วก็ที่เราลงนะครับ มันสูง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮามาเก็บนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกนะครับ เก็บผักขี้เหล็กนะครับ ได้กะต่า ถ้ามันกินบ่ทันก็ปั้นนะครับ แช่ฟรีซไว้นะครับ แช่ตู้เย็นไว้ เพี้ย ต้นนี้มันสูงต้องตัดลงนะครับเนี่ย ต้องเอามีดมานำ มันสูง พยายามให้มันสูงได้นะครับ สำหรับขี้เหล็กนะครับพี่น้อง คือผมปลูกบักสีดา บักสีดามันตายนะครับ ผมก็เลยเอาขี้เหล็กมาลงแทนนะครับ ปลูกง่ายคือหยังครับพี่น้อง ขี้เหล็ก ปลูกติดเบิดทุกต้นนะครับ ขี้เหล็กติดเบิดทุกต้นเลย ของเฮา อยู่ได้ก็มีซามแต่แซมบักเขียบักหยังแน่นะครับ เฮ้ย ซื่อนี่มันร่มรื่นขนาดพี่น้อง ร่มรื่นนะครับ พะยูงแดง ต้นไม้นะครับ กบกันอยู่นี่แหละ บักพร้าว พุ้นนะ พี่น้อง โซนนี้นะ ผมมักมากเลยนะครับ โซนนี้ ผมว่ามันหลากหลายดีนะครับ โซนนี้ ขี้เหล็ก นี่ มันหลากหลายนะครับ มันมีแนวให้เบิ่งหลายนะครับ โซนนี้พี่น้อง ถ้าพี่น้องมาเห็นแล้วพี่น้องสิสะออนนะครับ แม่มหักว่ะ หนักเคียคือจั่งใด คือฮ้อนโพดติสู บ่ทันแก่อยู่ หักแล้ว ขี้เหล็กบ่น้อยต้นนะพี่น้อง ผมปลูกทิ้งไว้ มันเหลือนะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกทิ้งไว้ มันเหลือจากผมเอาปลูกไว้พุ้นนะครับ มันเหลือจากที่ว่าผมปลูกชายแดนนะครับ ปลูกชายแดนที่เขาคนอื่นที่ผมก็เลยเอามาขุดๆ ฝังไว้นะครับ มันก็เลยนี่แหละ หลังจากฝังฮอดมื้อนี้แล้วครับ เบิ่งเอาโลด ขี้เหล็กเฮา ต้องได้เก็บแล้วครับมื้อนี้ ต้องเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกนะครับ สำหรับขี้เหล็กเนี่ย มันงามแฮงนะครับ เป็นเพี้ยพี่น้อง เป็นเพี้ยเฮาอย่าเอาเด้อพี่น้อง เฮาแยกออกเด้อ มันบ่อึดดอก แยกออกเอานะครับ ขี้คร้านไปเลือก เพี้ย ก่อนที่จะเป็นเพี้ยก่อนนี้เฮาต้องมาหนีบ หนีบแล้วก็แต่งไปพร้อมนะครับ บ่แม่นว่าหนีบเอาแต่ยอดนะครับ เวลาพวกผมเฮ็ด พวกผมต้องแต่งไปพร้อมเลยนะครับ เอ้อ ปีนี้คือยอดงามแท้ จั่งทุกปีบ่ปานใด บ่ปานนี้นะพี่น้อง แต่ปีนี้คือยอดงามแฮงแท้ เพี้ย ต้น แล้วก็พวกต้นไม้นะครับเด้อ รอบนาเลยนะครับ สำหรับต้นไม้ของเฮานะครับ รอบอีหลีพี่น้อง มีทั้งสองฝั่งนะครับ พุ้นกำลัง ผมบ่ค่อยได้มานะครับ จนต้นพะยูงใหญ่จนว่าแล้วข้างหลัง มันใหญ่เร็วพี่น้องเด้อ ต้นพะยูงเนี่ย ตั้งต้นเนี่ย ดินดีซื่อนี่ มันใหญ่เอา ใหญ่เอาเบิ่ง ผมบ่ค่อยได้มาโซนข้างหลังผมนะครับ หาลางเทื่อเดือนละเทื่อยังบ่ได้ย่างมานะครับ โซนข้างหลัง จนต้นไม้เฮาใหญ่เบิดเลยนะครับ จนต้นไม้ต้นไหลเฮาใหญ่เบิดนะครับ แม่น ฮอยเครื่องตัดหญ้าตัด นี่ครับ มันนะ อันนี้เป็นหนองที่สองของสวนเฮานะครับ นี่คือหนองที่สองนะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ แต่ก่อนมีบาดาลอยู่บ่อเดียว เฮาก็เอามาจากหน้าสวนนะครับ มาลงนี่ แต่เดี๋ยวนี้เฮามีบ่อบาดาลแล้ว เฮาก็ลงได้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาอีกเบิ่งอีกร่องพี่น้องเด้อ มันแบบมันสวยงามนะพี่น้องเด้อ สวยงามอีหลีนะครับ อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับ <coughs> กินขาดเลยครับโซนนี้ <coughs> พุ้นนะ ร่มรื่นนะครับ กินขาดเลยครับโซนนี้ นี่แหละ นี่แหละ หลายๆคนอาจจะได้เบิ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นหม่องปลากินนะครับ กินพืช นี่ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งโซนนี้ครับ แม่น กล้วย กล้วยเคียนี่ออกแล้ว ออกหลายพี่น้องเด้อ ต้นแดง ตัวอ่อนนะครับ ใหญ่เร็วอีหลีต้นแดงพี่น้อง กล้วยนะครับ กล้วยแล้วก็กล้วย กล้วยแล้วก็กล้วยนะครับ กล้วยพยุงต้นไม้นะครับ เพีย กล้วยบ่อึดนะครับ ออกเด้อ ต้นนี้ออก ต้นนี้ก็ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารของปลาไปนะครับ ต้นมัน งัวไปนะครับ นี่ออกอีกแล้ว โอ้ย จนปียาว แต่ว่ามันเป็นกล้วยพันธุ์ บ่แม่นไอ้ปากช่อง 50 พี่น้อง ถ้าเป็นดินทรายต้องเอาปากช่อง 50 ใส่ มันจะได้กล้วยขนาดกลางนะครับ แต่ถ้าเอากล้วยน้ำว้าบ้านเฮาธรรมชาตินะครับ ถ้ามาปลูกดินทรายมันก็จะได้ต้นจังซี่นะครับ ต้นน้อยลงไปอีกนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวบ่เป็นหยังครับ มันใหญ่อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นดินทราย ถ้าเฮากล้วยหอมทองซึ่งมันต้นใหญ่อยู่แล้ว มาใส่ดินทรายมันจะได้ต้นขนาดกลาง เครือขนาดกลาง คือยังอยู่จังซี่นะครับ นี่คือกล้วย 50 นะครับนี่ พอต่อไปถ้าผมสิปลูก ผมสิบ่เอากล้วยน้ำว้าบ้านเฮาธรรมดาดอก เอา 50 นี่ นี่คือเป็นพันธุ์ 50 ปลูกใส่ดินทรายมันก็เลยได้นะครับ ขนาดกลางนะครับ เป็น 50 นะครับ แม่มล้มอีกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ กล้วย มันหนักกันแล้ว บ่ได้ค้ำพี่น้อง เต็มอยู่กล้วย พี่ เนี่ย มันหนักซะแล้ว มันเต็มแล้วตัวนี้ มีฮังนกพร้อมนะครับ นกเขามาไข่ ฮังนกเขาพี่น้อง บักสีดา <laughs> มาแล้ว เอเล่เลยนะครับพี่น้อง บักพร้าว บักพร้าวก็หลายนะครับ เป็น 50 กว่าต้นได้อยู่นะมั้งครับ ถ้าไล่ทุกต้น เป็นหน่วยแล้วหนึ่งต้นนะครับ <laughs> อีกที่เหลือไม่รู้จะเป็นหน่วยตอนไหนนะครับ เป็นไดพี่น้อง ร่มรื่นอีหลีนะครับผม ถ้าพี่น้องได้มาเห็นเนี่ย ผมว่านี่ โอ้ ยังมักเลยล่ะครับ ห่วย มันสิบ่สุกคาต้นแท้บ่ พอบ่มเลยพี่น้อง มะม่วง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อนะครับ สองแถวนะครับ โซนข้างหน้าอีก โซนข้างอีกนะครับ หลายหม่องนะครับ เดี๋ยวสิเก็บขี้เหล็กให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะครับ ถ้าว่างหรือว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวสิเก็บผักขี้เหล็กนะครับ เพราะมันหลายแล้วนะครับ มันสิยาว มันสิบ่ได้กินยอดมัน อันนี้ก็หม่องปลา ปลามากินดีๆ เบิ่งพี่น้อง พวกปลาน้อยมันมากินนะครับ ใบกล้วยเน่าพี่น้องมันมากินเต็มเลยนะครับ มันสิมาหมุ่นกินข้างล่างครับ บ่ว่าแต่ปลาน้อยครับ ปลาพวกปลาใหญ่นำนะครับ เฮาบ่ต้องให้อาหารเขายากนะครับ โดยเอาใส่ใบกล้วยกั้นไว้จั่งซี้แหละ เดี๋ยวมันเปื่อยมันมากินเองนะครับ ตัวนี้ ตะเคียนทอง ปลูกง่ายกันเด้อครับเด้อ เนี่ย ต้นไม้ที่แนะนำที่ว่าปลูกง่ายนะครับ พื้นที่นาเฮานะครับ น้ำล้อมรอบเบิดเลยนะครับ น้ำอ้อมนาแล่นแข่นเลยนะครับ ตัวนี้ พยายามปลูกกล้วยนะครับ เป็นหลักๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเกษตร ปลูกกล้วยผสมกับต้นไม้ ผสมกับผลไม้คืออย่างผมนะครับ มันจะได้นะครับ มีอาหารให้สัตว์พร้อมนะครับ แล้วกล้วยมันออกตลอดนะครับผม กล้วยนี่มันออกตลอดเลยนะครับ แล้วก็ปลูกพืช เวลาเราปลูกพืชหลายๆ ชนิดปุ๊บ มันสิออกตามฤดูกาลนะครับ หน้าฝนอันนั้นออก หน้าแล้งอันนี้ออกนะครับผม หน้าฝนก็สิเป็นพวกหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับกล้วยมันออกตลอดทั้งปีนะครับ กล้วย เน้นกล้วยไปหลายให้มันมากที่สุดนะครับ กล้วยเฮา นี่ กล้วยได้ขายตลอดนะครับ บ่ว่าแต่สิงานบุญงานบวชงานหยังเขาก็ต้องนะครับ มีกล้วยนะครับเด้อ ปลูกแล้วเฮาขายนะครับ 5 บาท 10 บาท หลายๆ เทื่อก็ได้หลายร้อยนะพี่น้อง กล้วย นี่อย่าให้มันขาดกล้วย แล้วก็พวกพืชพวกนี่แหละ บักสีดานี่ ฝรั่งจั่งซี้ ปลูกไว้จัก 10 ต้น 20 ต้นก็ได้ ถ้าบ่ขี้คร้านห่อก็อย่าปลูก ถ้าขี้คร้านห่อก็อย่าปลูกหลายนะครับ บักสีดา คืออย่างผมปลูก อันนี้คือปลูกไว้ถ้ากิน ให้ลูกให้หลานได้กินนะครับ แล้วก็พืชกินใบก็เป็นพวกขี้เหล็กของผม ขี้เหล็กไม่ต่ำกว่า 50 ต้นนะครับ ในสวนผมนะครับ ก็พอได้เก็บกินอยู่นะครับผม ขี้เหล็ก ชะอมนะครับ ผักหวาน ผักต้นแค หน่อไม้นะครับ หลายชนิดนะครับผม แล้วบ่รวมที่พืชอายุสั้นที่เฮาปลูกในดินพื้นที่ว่างนะครับผม พวกพืชไอ้ 40 กว่ามื้อจั่งซี้ เฮาปลูกไว้นะครับ อย่าให้ขาดก็คือบักถั่ว บักถั่วจั่งซี้นะครับ สวนผมที่บ่ขาดบักถั่ว เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งบักถั่วโคตรๆดกให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ นี่หลายๆคนสั่งมา แต่ว่าผมบ่ทันได้มีเวลาไปส่งนะครับ มันติดสงกรานต์อยู่นะครับ นี่ คนสั่งหลายครับบักถั่วพุ่มผม เพราะมันหน่วยงามหน่วยดก เป็นพันธุ์พื้นบ้านของแท้ แล้วก็กินแล้วแซ่บนะครับ ทุกคนเว้าเป็นเสียงเดียวกันเบิดแซ่บนะครับผม แล้วก็บ่ต้องซื้อดูนะครับ ก็คือซื้อทีเดียวเอาไปขยายพันธุ์ได้ต่อเลยนะครับ คือการนะครับ ขยายพันธุ์ต่อๆ ให้ลูกให้หลานเฮาได้มีนะครับ ไปกินนะครับ ดกอีหลีนะครับ บักถั่ว เดี๋ยวคลิปนี่ละ ต่อไปผมสิไปพาพี่น้องเฮาไปถ่ายบักถั่ว บักถั่วพุ่มนะครับ ดก เพราะว่าถ้าฝนลงนี่ผมก็สิไถปลูกคือกันนะครับ บักถั่วพุ่ม บักถั่วมันปลูกง่ายอยู่พี่น้อง แต่เฮาต้องเลือกให้มันเป็นนะครับ เลือกดินเลือกหยังนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นดินทรายเนี่ยมันสิงามดีนะครับ สำหรับบักถั่วพุ่ม แต่ว่าก็ปลูกได้ทุกดินแหละพี่น้อง ว่าแต่เฮามีน้ำหดมันนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผม สวัสดีครับ